หนึ่งจุดสอง นะครับอันนี้มีแบตเตอรี่นะครับสถานะแบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ กดเปิดเครื่องเลยนะครับกินกระแสไป สองจุดแปด แอมป์ สาม แอมป์เลยนะครับ ขึ้นภาพมาแล้วนะครับ มาดูกัน บูต โอ เอส แล้วนะครับ จะดูว่าตัดดับไหมนะ บูต โอ เอส เป็น โอ เอส สิบ นะครับตัวนี้ สิบ มีปุ่มหลุดไปปุ่มหนึ่งดับแล้วครับ ยังไม่ได้ อะไรเลย อันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยง ไฟชุดชาร์จด้วยนะครับ ไหม้อยู่เลย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเคลียร์ไฟชุดชาร์จดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำในส่วนที่ผิดปกติออกไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาซ่อม notebook ของคุณโอมนะครับ คุณโอมนำเครื่องมาหน้าร้านนะครับ เป็น notebook โตชิบ้าอาการ ตัดดับนะครับ ดับเองนะครับ เครื่องตัดดับ แต่เป็น notebook โตชิบ้าโมเดลอะไรนะครับ และอาการตัดดับประมาณไหนยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพี่โอมและท่านผู้ชม วิธีการดูโมเดลของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆ อ่า อยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ เป็น notebook TOSHIBA Satellite L เจ็ดสี่ห้า นะครับ ถ้าไม่มีสติกเกอร์ตำแหน่งตรงนี้ให้เพื่อนๆดู ด้านหลังเครื่องตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็น notebook TOSHIBA Satellite L เจ็ดสี่ห้า นะครับ เวลาเพื่อนๆถามอาการเสียเบื้องต้นหรืออะไรเนี่ยครับ เราสามารถดูโมเดลได้นะครับ เมื่อแจ้งโมเดลเนี่ยช่างจะจะพอทราบอาการเบื้องต้นนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรยังไงนะครับ เราจะสันนิษฐานได้นะครับ โอเค มาจ่ายไฟเปิดเครื่องกันเลยนะครับ โอเค อ่า ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กินกระแส หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้มีแบตเตอรี่นะครับ สถานะแบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ กดเปิดเครื่องเลยนะครับ กินกระแสไป สองจุดแปด แอมป์ สาม แอมป์เลยนะครับ ขึ้นภาพมาแล้วนะครับ มาดูกัน บูต โอ เอส แล้วนะครับ จะดูว่าตัดดับไหมนะ บูต โอ เอส เป็น โอ เอส สิบ นะครับตัวนี้ สิบ มีปุ่มหลุดไปปุ่มหนึ่งดับแล้วครับ ยังไม่ได้ อะไรเลย กดเปิดเครื่องใหม่ เสียบสาย supply ใหม่ เอาเปิดอีกรอบนึงนะครับ Repair โอ เอส แล้ว ดับไปเลยนะครับ แต่ลองดูก่อนนะครับ ให้เขา Repair โอ เอส มา จะเข้า โอ เอส แสดงว่าน่าจะเปิดสักประมาณ พอเริ่มจะเข้า โอ เอส ก็ดับเลยนะครับ อาการของคุณพี่ประมาณนี้นะครับ แต่เราลองบูต โอ เอส อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอาการมันได้เห็นอาการชัดเจนนะครับ เดี๋ยว แต่บางท่านหาผมเมคงานเมคงานนะครับ ผมไม่ได้เมคงานให้ดูนะครับ คือเราจะได้เห็นอาการเสียกัน บางอาการอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่อาการนี้มองเห็นได้นะครับ โอเค ผมกด restart นะครับ กินกระแสเยอะนะครับ สามแอมป์กว่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่า อ่า น่าจะชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วย มาแล้วครับ บูตหรือยัง น่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ถ้าถ้าบูตช้าประมาณนี้ จริงๆรุ่นนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็น เอส เอส ดี แล้วนะครับ ก็จะเร็วทำงานได้สะดวก จะเป็น Core ไอ ห้า นะครับ มีการ์ดจอด้วย การ์ดจอแยกเป็น NVIDIA บูตอยู่นะครับ ให้บูตก่อนนะครับ ดูว่ายังตัดดับไหม เข้า โอ เอส นะครับ ได้เห็นหน้าต่าง โอ เอส สักครั้ง <laughs> ก่อนที่จะดับว่า โอเค เข้า โอ เอส แล้วนะครับ ตัดดับบางครั้งหรือเปล่า ลองเปิด อ่า ลองต่อ Wi-Fi นะครับ ต่อ Wi-Fi ดีกว่านะครับ เครื่องก็ก็ได้อยู่นะครับ ก็เร็วอยู่ อาจจะจะเป็นช่วงเวลาดับบางครั้งหรือเปล่าครับ สุ่มดับหรือดับตัดดับตลอด ผมลองเอ้าดับแล้วดับแล้วนะครับ เข้า โอ เอส แป๊บเดียวก็ดับเลยนะครับโอเค reboot นะครับมูดวนเลยทีนี้ โอเคไม่เป็นไรครับปิดเลยเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับ ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับของคุณพี่โอม เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะ วัดไฟอันนี้ก่อนเลย แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี นะครับว่ามีไฟไหม แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี มี สองจุดแปด โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยนะครับ ต้องต้องสามโวลต์นะครับ สองจุดแปด ก็ ถือว่า ยังมีนะครับแต่ว่า แต่เราซ่อมแล้วเราก็เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ มาวัดไฟกันนะครับกดออนแล้วว่า วัดไฟออก เกินออกขาดยังไงนะครับดูกัน โอเค กดออนเลยนะครับ ผมวัดไฟทุกคอยก่อนนะครับเขาต้องออกทุกคอยอยู่แล้วแล้วครับเพราะเขาขึ้นภาค ห้าโวลต์ออก ห้าจุดหนึ่ง นะครับ สามโวลต์ออก สามจุดสาม ถูกต้องนะครับ แล้วก็คอยนี้ก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ออกนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ก็หนึ่ง ไฟเลี้ยง ซี พี ยู หนึ่งโวลต์นะครับ สองคอยออกเท่ากันนะครับคอยนี้ก็ออก หนึ่งจุดห้า นะครับ คอยนี้ออก ศูนย์จุดเก้า นะครับ คอยนี้ก็ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ไฟเลี้ยงการ์ดจอก็ออกนะครับ อ่าแต่เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวผมจะเช็คในส่วนอื่นๆให้นะครับว่า มีปัญหาตรงไหนบ้าง อ่ะสายตาผมมองไปผมมองเห็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ มีรอยช็อตไหม้อยู่นะครับแต่เปิดติดขึ้นภาพก็เลยยังงงๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยง ไฟชุดชาร์จด้วยนะครับ ไหม้อยู่เลย นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเคลียร์ไฟชุดชาร์จดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำในส่วนที่ผิดปกติออกไปก่อนนะครับเคลียร์ในส่วนที่จุดผิดปกติแล้วมาดูกันว่าจะ หายไม่หายหรือยังไงนะครับไปทำกัน ครับคุณพี่โอมนะครับผมได้ อ่าเปลี่ยนชุดที่มีปัญหาตำแหน่งตรงนี้นะครับ ที่ช็อตไปนะครับ ช็อตไหมเลยนะครับแต่ขาดไปแล้วก็อาจจะต่อต่ออยู่นิดๆนะครับเดี๋ยวลองเปิด ลอง on กันดูก่อนนะครับ ก็มันก็ต้องขึ้นภาพแหละครับ ถ้าไม่ขึ้นภาพทำของลูกค้าเสีย <laughs> ใช่ครับ เสียบ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วยนะครับ ชอบเสียง ยู เอส บี tester ครับเสียงหวาน โอเค ไม่ว่ากันอันนี้ผมยกมาวางซีโคลนให้ใหม่ด้วยแล้วนะครับมาของ ของคุณพี่โอมแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี แล้วลองประกอบกันดูว่า จะยังตัดดับไหมนะครับไปทำกัน ผมประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเพื่อ test ก่อนนะครับว่าขึ้นภาพไหมและก็ เดี๋ยวตัดดับไหมเดี๋ยวเราจะ ใช้ ใส่ตัวเก็บข้อมูลเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ กด on นะครับ นี่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ให้ด้วยนะครับ ใกล้ใกล้นะครับ ยังเหลือ สองจุดแปด โวลต์จาก สาม โวลต์ผมก็เลยเปลี่ยนโอเคเขาฟ้องเฟิร์มแวร์นะครับ หรือเฟิร์มแวร์ hard detector อ่า ซีมอส แบตเตอรี่เฟิร์มแวร์กด เอฟ หนึ่ง นะครับ โอเคไม่เป็นไรอันนั้นผม ปิดไปก่อนนะครับขึ้นภาพแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะใส่ฮาร์ดฮาร์ดดิสเลยอ่าเดี๋ยวผมประกอบเลยดีกว่าครับผมมั่นใจว่า น่าจะไม่ตัดดับแล้วนะครับแต่ประกอบกันเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมา test กันอีกทีว่ายังตัดดับไหมนะครับ โอเคไป ประกอบกัน ผมได้ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับคุณพี่โอมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะจ่ายไฟเลย ใช้ supply ตัวนี้นะครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วด้วยนะครับให้เหมือนเดิมที่ตัดดับเลยนะครับ โอเคเปิดขึ้นมาแล้วครับกินกระแส สามแอมป์เลยนะครับชาร์จแบตเตอรี่ด้วย อ่ะผมต้องกด เอฟ หนึ่ง ก่อนนะครับเพราะว่าผม ถอดแบตเตอรี่ ซีมอส ออกไปเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ เครื่องเมื่อกี้ตอนที่ดับไปนะครับเขา repair Windows นะครับ แบตเตอรี่พวกนี้ถ้าโวลต์มันตกกระแสมันก็ตกนะครับผมคิดว่าประมาณนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเลยรอบเดียวนะครับจะได้ จบปัญหางานไปนะครับ บูต โอ เอส แล้วนะครับเดี๋ยวต้อง อาจจะต้องกด restart อีกหนึ่งครั้งเพราะว่า โอ เอส เขาดับไปเองนะครับเมื่อกี้ โอเค restart แบบ My พี ซี นะครับ รอบนี้ถ้าเข้า โอ เอส แล้วยังตัดดับแสดงว่าทำไม่ผ่านนะครับช่างไม่เก่ง <laughs> ช่างผมก็ไม่ได้ลองครับลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับครับ พร้อมในคลิปนะครับคุณพี่โอมและท่านผู้ชมนะครับเราทำพร้อมกันเลยผมไม่มีไม่งานมานั่งทำหลายๆรอบนะครับผ่านก็คือผ่านไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับ งานที่ซ่อมไม่ผ่านก็มีนะครับเพื่อนๆกลับไปดูได้นะครับในคลิป playlist งานซ่อมของผมนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ซ่อมไม่ผ่านก็มีนะครับช่างไม่ได้เก่งทุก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 อย่างนะครับ ถ้าซ่อมผ่านทุกอย่างเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องผลิตใหม่นะครับอ้าวกวนอีกช่างกวนอีกนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับกวนบ้างนะครับบางที เข้า โอ เอส เลย บูตนะครับแต่เราคู่นึงนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ <laughs> เรื่องเครื่องช้านี่คือช้าตามปกติเพราะตัวเก็บข้อมูลเป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ผมแนะนำให้คุณพี่โอมเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับเร็วแน่นอนเครื่องเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเปลี่ยน เอส เอส ดี แล้วยังช้ากว่าเดิมเดี๋ยวช่างคืนเงินค่าซ่อมให้นะครับนาน กวนนะครับช่วงนี้รู้สึกกวนๆหน่อย อย่าอย่าถือสานะครับ ช่างเหงานะครับก็เลยกวน โอเคนะครับบูตเข้า โอ เอส แล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับบางที จังตัดไหมเมื่อกี้ผมเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมจะเปิดอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะเปิดอินเทอร์เน็ต test ให้เฉพาะ ช่อง YouTube ของผมนะครับเดี๋ยวไปติดกับช่องของท่านอื่นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาวุ่นวายนะครับ จะติดปัญหาลิขสิทธิ์นะครับไม่ใช่วุ่นวายอะไรหรอกครับ คือเราก็ให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรานะครับ อยู่ในสังคมมันก็ต้องแบ่งปันต้องมีการให้เกียรติกันโอเค ผมก็ search ช่องผมเลยแล้วกัน นะครับ ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ search หาผมก็ search หาง่ายๆนะครับไปเจอท่านอื่นก็ ก็ช่วยคุยกับเขาหน่อยก็ได้ครับไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผมอย่างเดียวเนี่ย นะครับของผมก็อาจจะขึ้นอันแรกเลยซ่อมคอมสุราษฎร์ซ่อม notebook macbook นะครับ ไปเว็บไซต์นะครับผมยิงเบราว์เซอร์ผ่านไปผมจะวิ่งเข้าไปหา YouTube นะครับ อ่าผมจะเอาแต่ของผมนะครับ ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆอ่า ผมก็เลยไม่ไม่ค่อย อยากจะไปวุ่นวายลิขสิทธิ์ครับ ก็แจ้งเตือนมาหลายรอบแล้วครับ เขาเรียกว่าดันทุลังนะครับเราไปใช้ลิขสิทธิ์เขาโอเค ช่อง YouTube ของผมนะครับผม run เลยนะครับผม run ดูสัก คลิปครึ่งคลิปอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ อ่ะดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ดับแล้วนะครับอย่างนี้คือถ้าเล่นได้ประมาณนี้ไม่ดับแล้วนะครับ ดูวิธีการซ่อม เดือนไมค์ก่อนนะครับ อ่านี่ครับ ไม่ดับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเทสตั้งไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับของคุณพี่โอมนะครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว อย่าลืมนะครับฝากซับช่องหน่อยนะครับ ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับเพื่อนๆสามารถ search หาในช่อง YouTube เลยก็ได้ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ โอเคใช้งานได้แล้วเดี๋ยวนะในส่วนอื่นๆผมจะตรวจเช็คให้นะครับเป็นคีย์บอร์ดนะครับ ทับแพดนะครับแล้วก็ไมค์เว็บแคมนะครับ ดี วี ดี นะครับใช้งานได้ปกติไหม โอเคนะครับคุณพี่โอมเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถโทรมาสอบถามราคาก่อนซ่อมได้ครับสอบถามอาการเสียเบื้องต้นอะไรนะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษา และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่โอมที่ไว้วางใจให้ผมดูแล notebook ของคุณพี่นะครับ และเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับติดต่อสอบถามหรือมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับอย่าลืมนะครับและผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ